แต่หลายคนมีปัญหาในตอนนี้ก็คือยังไม่มีเตียงยังไม่มีโรงพยาบาลยังไม่มีสถานที่ที่จะไปรักษา ต้องทำยังไงก็ต้องรออยู่ที่บ้าน
ใช่ก็ต้องแยกตัวออกมาก็ต้องกักตัวเองบางคนไม่รู้จะกักตัวเองที่ไหนไม่กล้าอยู่ในบ้านร่วมกับคนในครอบครัวไงคะ
ครับ บางทีบ้านก็ไม่รู้จะไปกักตรงไหนของบ้าน
ใช
นะฮะสน.นางเลิ้งเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับมีคนไปเจอนี่ฮะมุ้งสีฟ้ามุ้งครอบแบบนี้คุณป้าท่านหนึ่งนั่งอยู่ในมุ้ง
่
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือคุณป้าเนี่ยติดโควิด
ค่ะ
อยู่ห้องเช่ากับลูกสาว2 คนถ้าจะกลับไปอยู่ที่ห้องเช่าก็กลัวเดี๋ยวลูกสาวจะติดไปด้วย
ใช่
ไม่รู้จะไปไหนตัดสินใจนี่ฮะมาที่โรงพักที่สน.นางเลิ้ง
คือจริงๆก็ตระเวนกางมุ้งนอนอยู่หลายจุดเหมือนกันนะคะ
คุณป้าบอกว่านี่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีที่จะไปรักษาเนี่ย ตั้งใจว่าจะไปนอนหน้าทำเนียบเลยนะ
ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับแต่เมื่อคืนนี้ มีคนมารับไปโรงพยาบาลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคุณป้าท่านนี้อายุ60 ปีนะฮะ ทางกลุ่มเส้นได้ที่เขาจะดูแลเรื่องของการส่งต่อผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยหลังจากทราบข่าวก็มาประสานมารับไปโรงพยาบาลเรียบร้อยนี่ฮะสวมใส่ชุด PPE นะครับ คือคุณป้าเนี่ยเป็นแม่บ้านอยู่โรงแรมแถวเขตพระนครนะอยู่กับลูกสาว2 คนในห้องเช่าที่บางพลัดนะฮะ ก็ตัดสินใจมานอนที่นี่คือทางลูกสาวบอกว่า ไม่ได้ไล่แม่ออกจากบ้านนะ
ค่ะ
ตอนที่รู้ว่าแม่ติดโควิดเนี่ยจากที่โรงแรมเนี่ยทีแรกแม่ก็กักตัวอยู่ที่โรงแรมก่อนแล้วก็ไปตรวจพอไปตรวจเอาติดแม่ก็ไม่กล้ากลับบ้านเพราะว่าอยู่ห้องเช่ากับลูก2 คนนี่เราไปเจอลูกสาวมาลูกสาวก็พยายามติดต่อโรงพยาบาลต่างๆโทรไป1668เจ้าหน้าที่ก็บอกให้รอให้รอให้รอแม่ก็ไม่รู้จะรอที่ไหนแม่ก็ไปรอตามข้างถนน นะค่ำไหนนอนนั่นตามข้างถนนเนี่ย2
ค่ะ
คืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะฝนตกก็มีบางคืนจนล่าสุดเมื่อคืนก็เลยมาอยู่ที่โรงพักที่สน.นางเลิ้งนะแล้วแม่ก็มีไข้ปวดหัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวด้วยนะครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่ลูกสาวเล่าไว้นะฮะ
หนูก็โทรไปทุกสายที่เขาบอกเลยค่ะไปทุกเพจไปเมนทุกเพจไปทุกที่ที่เขาบอกให้ไปแล้วแต่ว่าแม่ตั้งแต่คืนที่รู้ผลนะคะแม่ก็ต้องนอนข้างถนนเพราะว่าแม่โดนไล่ออกมา ไม่ให้กักตัวมันก็ไม่มีที่กักตัวกลับบ้านก็ไม่ได้เขาบอกว่าต้องนอนข้างถนนไปก่อนเพราะว่ามันไม่มีที่กักตัว เขาก็นอนอยู่แถวนั้นไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนแต่หนูก็พยายามช่วยเพราะว่าไม่อยากให้แม่นอนข้างถนนแล้วอยากให้แม่ได้เตียงแม่กับหนูก็เข้าใจตรงกันว่ากลับหอไม่ได้เพราะว่าหอมันก็เล็กอะค่ะ ถ้ากลับหนูก็เสี่ยง แต่ที่เสี่ยงแล้วก็เสี่ยงมากกว่าเดิม
ก็เลยมานอนแถวนี้เลย
ก็โทรไปทุกสายที่
ค่ะ
ที่เห็นมุ้งเห็นเสื่อเนี่ยคือสน.
เขาบอก ไปทุกเพจไปเมนทุกเพจไปทุกที่ที่เขาบอก
นางเลิ้งนะฮะ ท่านช่วยนะครับ
ค่ะ
ท่านเห็นว่าเอายังไม่มีโรงพยาบาลท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงตำรวจ
อืม
ก็เลยให้อยู่ที่นี่แต่เมื่อคืนก็ประสานกันเรียบร้อยทางกลุ่มเส้นได้เนี่ยก็ประสานอีกทีนึงก็มีรถของโรงพยาบาลมารับไปแล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามก่อนนะฮะเดี๋ยวตรวจอาการแล้วก็รักษากันต่อไป ผู้กำกับการสน.นางเลิ้งพันตำรวจเอกนิมิตนูโพนทองบอกว่า คือเจอคุณป้าเนี่ยเดินร้องไห้มาที่โรงพัก ถามว่าเป็นอะไร คุณป้าบอกว่าติดโควิดมา ก็เลยเอาอย่างนี้โอ้โหไม่รู้ตอนนั้นจะไปไหน
อืม
อยู่ด้านในโรงพักไม่ได้แน่ๆ
ค่ะ
ก็เลยให้อยู่ที่หน้าโรงพักให้นั่งพักไปก่อนแล้วก็เอาเสื่อเอามุ้งข้าวปลาอาหารมาให้นะครับแล้วก็ประสานนะจนมีกลุ่มที่เขาช่วยเหลือด้านนี้มาช่วยส่งต่อไปโรงพยาบาล
ป้าก็เดินมาคนเดียวมาเข้าประตูโรงพักจังหวะนั้นผมก็เดินลงมาจากสน.ก็เห็นคุณป้าก็ถามคุณป้าว่าคุณป้ามาทำอะไรคุณป้าก็บอกว่าคุณป้าติดโควิดแล้วก็ ไม่ได้เข้าบ้านมา2 วันแล้วเพราะว่ากลัวจะไปติดลูกนอนข้างทางมา2 วันแล้วทุกคนเลยนะ ทุกคนที่อยู่เมื่อวานเนี่ยก็ต่างคนต่างโทรหาหน่วยงานต่างๆที่ตัวเองรู้จักเบอร์ทุกเบอร์ที่เราโทรพยายามโทรก็ได้รับความร่วมมือว่าเขาก็พยายามประสานต่อกันให้จนสุดท้าย ก็มีกลุ่มจิตอาสาเส้นได้ มาช่วยประสานอีกแรงหนึ่งโอ้ร้องไห้แกร้องไห้ น้ำตาไหลเลยยืนแล้วแบบคนแบบ อ่ะสิ้นแล้วร้องไห้เรา พูดตรงๆเรายังคิดถึงพ่อแม่เราเลยว่าโอ้ถ้าเป็นพ่อแม่เราหรือเป็นญาติพี่น้องเราทำไงสถานีตำรวจแห่งนี้ก็เกิดมาจากภาษีของประชาชนนะเราก็พร้อมบริการประชาชนทุกๆคน
เนี่ย
ค่ะ
คือจะไปอยู่ห้องเช่าไปรอเตียงรอโรงพยาบาลอยู่กับลูกสองคนไม่ไหวแน่ๆไปอยู่ข้างถนนคุณป้าบอกอย่างนี้เลย
คุณผู้ชมมีหลายกรณีนะลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะเราได้ข้อมูลมาจากทางเพจ
ครับ
Facebook เส้นได้ขอบคุณทางเพจด้วยนะคะคือเพจเขาก็จะคอยช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด -19 หรือคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็คอยประสานคอยรับส่งคอยหาสถานที่รักษาให้ทางเพจบอกว่ากรณีนี้
ครับ
เขาไม่รู้จะอยู่ที่ไหนติดโควิด -19 อยู่ในรถ
อืม
แล้วผู้หญิงท้อง7เดือน
ครับ
สามีด้วยติดโควิด -19 ไม่กล้าอยู่ในบ้านกลัวคนในครอบครัวจะติดโควิด -19 ไปด้วยไปอยู่ในรถค่ะเนี่ยไปอยู่ในรถกันจริงๆ
อยู่ในรถเลยนะ
อยู่ในรถแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือแล้วนะคะเขาก็ใส่ชุด
ครับ
PPE ไปช่วยเหลือเนี่ยทั้งคู่อยู่ในรถแบบนี้ อยู่ในรถมากี่วันแล้วรู้ไหมคะ4วัน
4 วันเหรอฮะ
รอมา4วันเขาบอกแบบนี้ค่ะ
อุ้ย
ดูสิคะ ผู้หญิงท้องด้วยนะคะ7เดือนสามีด้วยนะคะทางเพจ Facebook เส้นได้ได้รับแจ้งก็เลยมาช่วย
ครับ
คลิปนี้แชร์อยู่ในโลกออนไลน์คนเห็นแล้วรู้สึกสะเทือนใจจริงๆว่าโอ้โหถึงขั้นต้องมากักตัวมาใช้ชีวิตกันในรถรอเตียงรอโรงพยาบาล4วันแล้วค่ะ
คุณป้าก็ไปนอนข้างโรงพักเลย
ใช่
โอ้โห เราจะต้องมาจริงจังกันมากขึ้นเรื่องของการหาวิธีการกักตัวในพื้นที่หรือว่าในบ้านหรือว่าในชุมชนหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่
ค่ะ
ในช่วงของการรอเตียงใช่ไหม เพราะว่าที่สำคัญก็คือแต่ละบ้านเนี่ยบางบ้านเขาก็ไม่ได้พร้อมในการที่จะแยกมากักตัว
ใช่ค่ะกรณีนี้เราเคยพูดไปในช่วงต้นๆที่มีการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
-19 แต่มันกลับมามีปัญหานี้อีกรอบนึงไงคะเนื่องด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ยจำนวนตัวเลขมันสูงมากจริงๆ
ครับ ใช่แล้วฮะท่านผู้ชมครับต้องช่วยกันต่อไปนะครับ